สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ ก็จะมาพรีวิวสกุชชี่นะคะ ที่ฟิล์มฟิวได้มาใหม่นะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างน้องฟิว
ก็จะมีขนมปังค่ะ
Angel Loaf นะคะ จะเป็นขนมปังก้อนใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ
มีเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ สีชมพู
สีขนมปัง
ชิ้นใหญ่แล้วก็ slow มากเลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ย slow มาก นี่นะคะ แล้ว3ชิ้นนี้ฟิล์มก็ได้มาจากร้านชวานะคะ
ค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวฟิล์มฟิวก็จะมารีวิวในคลิปต่อๆไปนะคะ3 ชิ้นนี้นะแต่ขอเก็บก่อน
ค่ะ พี่ฟิล์มอันนี้คืออะไร พี่ฟิล์มอันนี้คืออะไรล่ะคะ
เป็น Waffle Kitty นะคะ จากร้าน Made in Japan ค่ะ
ติ้ง
เห็นพี่ออยบอกอันนี้ rare นะ เห็นอยู่หลังเคาน์เตอร์ชิ้นนี้
พี่ฟิล์มอันนี้คือมากระลองลูกดาวที่น้องฟิล์มเลือกเองค่ะสองสีครบไปแล้ว
จาก สีชมพูร้านซอนนะคะ สีฟ้าร้าน Made in Japan ค่ะ
ค่ะ
น้องฟิวมีสีเหลืองแล้วก็เท่ากับว่าในคอลเลคชันนี้มี3สีแล้วก็ครบแล้วค่ะ
เย้แลด้วยค่ะ
น้องฟิวนี่แบบตามหาสุดยอดมาก
<laughs>
ใครบอก rare
พี่ฟิล์มไงตอนคลิป
อ๋อ 2014 rare
<laughs>
นี่นะคะ
ค่ะพี่ฟิล์มอันนี้เป็นสโนวี่
Snowy 3สีนะคะ มีสีเขียวสีม่วงสีแดงค่ะ
ค่ะ ติ้ง
นี่นะคะก็เป็น Snowy 3สีนะคะสีเขียวสีม่วงสีแดงนะคะ
ค่ะ
ต้อนรับวันคริสต์มาสค่ะ
ค่ะ
คอลเลคชันนี้มี3สีใช่ไหมฟิว
ใช่ค่ะ
จากร้าน Made in Japan
Made in Japan
นึกนานไปนะฟิว
<laughs>
3ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นแมวกวักฟิล์มฟิลนะคะ
ค่ะ
มีที่เพจฟิล์มฟิลช็อปค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะมี3สีนะ เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นสกุชชี่นะคะของ Creamy Candy ค่ะทั้ง6 ชิ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแพ็กเกจเดียวกันนะคะ เป็นแบบว่าอยู่ในแพ็กเกจนะคะ แล้วก็จะเป็นสกุชชี่แบบจิ๋วๆนะคะ อยู่ด้านใน แบบนี้ก็จะเป็นโดนัทนะคะ น้องหมี Yummy Bear นะคะ ที่จริงเขามี4แบบนะคะ แต่ว่าฟิล์มฟิลเอามาแค่3แบบ
ค่ะ
แต่ว่าตัวแบบนี้นะคะ เขาจะมี3แบบนะคะ ก็เอามาครบเลยค่ะ
พี่ฟิล์มอันนี้เป็นอะไรเหรอคะ
เป็นไอติมค่ะจากร้าน Made in Japan นะคะ3ชิ้นนี้จากร้าน Swan เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นตัวโมนีนะคะของลีลาคุมะค่ะซาริโอแท้นะคะ
ค่ะ
จากร้าน Made in Japan ค่ะ
ค่ะ
แพ็กเกจก็สวยมากเดี๋ยวขอโชว์ด้านในนะคะ
โอ้
น้องฟิวเป็นสีชมพูของฟิล์มจะเป็นตัวคุมะสีน้ำตาลนะคะ ที่สุดแสนจะ rare และมาก
และมีแต่สกุชชี่ไม่ใช่เหรอพี่ฟิล์ม
นี่ก็คล้ายๆสกุชชี่น้องฟิวเป็นโมนี้สุด rare
อ๋อ แรงมากค่ะแรง
ใช่ค่ะ เก็บว่า
ขนาดตัวคำเนี่ยเขายังเป็นสีทองเลยอ่ะพี่ฟิล์ม
แพ็กเกจเขาสวยมาก น้องฟิวเก็บก่อน ชิ้นนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่ขนมปัง six pack ของอีลิกค่ะ
ค่ะ
ชิ้นใหญ่นะคะจากร้าน Fairy Tail นี่นะใหญ่ไหม
ที่จริงมีสองสีนะ
มีสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสีเข้มน้องฟิว
ค่ะ
ชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องหมีนะคะ Yummy Bear ค่ะ เป็นแบบว่าตัวเลยนะ ที่จริงเรามีเป็นแบบว่าหางนางเงือก
นะ นั่ง
ตัวนี้เราได้แบบเต็มตัวมาแล้วนะคะ มีขา
ขาอยู่ข้างในตึ๊กตึ๊ก
กลิ่นหอมมาก
ไม่ฟิล์มพันแคะหรือเปล่าเนี่ยข้างในเขาตัวเล็กเล็ก
เอ้าหมีหัวโตไง
โอ้หัวโตใหญ่ๆ
อ๋อ นี่ไงมีน้องหมูด้วยที่เราเคยมีน้องฟิวที่เขาเป็นหมูมันเมโล
อ๋อใช่
เดี๋ยวดูชิ้นสุดท้ายกันเลยค่ะ
ค่ะ โอ้
ชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นนกฮูกนะคะ ชื่อว่าบูใช่ไหมเพราะว่าด้านหลังเห็นเขียนคำว่าบูกับเพอร์ซี่เพอร์ซี่ก็จะเป็นตัวกระต่ายที่กำลังออกมาในเร็วๆนี้ค่ะ
บูบู
บูบู แต่นี่มันไม่ใช่บูนะ นี่มันพิงค์ตัวสีชมพู อ้าวบูสีฟ้า
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ นี่นะคะ ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้จะเป็นน้องนกฮูก
ค่ะจากร้าน
ชวาค่ะ
ค่ะ
สกุชชี่ทั้งหมดนี้นะคะฟิล์มฟิวจะมาทยอยรีวิวในคลิปต่อไปค่ะ สกุชชี่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแบบว่าสกุชชี่สุดแสนที่ฟิล์มฟิวจะชอบมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่จะเอามารีวิวในคลิปต่อไป
ค่ะ เพื่อนๆติดตามชมด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย